สวัสดีครับพี่น้องครับ โอ้ย จากวันดีดีๆครับ สู่วันที่เลวร้าย โอ้ย ลมมาสองรอบ เกือบเอาบ่อยู่ครับ เสาไฟล้ม ดีบ่ฟาดหน้ารถ
ตั้งช่องลิฟต์ไปแล้วเด้อ ไปตั้งมา ผมบ่ทราบครับ ผมกับพนักงานคือกันครับ ผมบ่แม่นหัวหน้า วิสิตกับบ่แม่นหัวหน้าครับ
โอ้ย
เจ้ายางไปเบิ่งรถเห็นเลย
โอ้ย ขี้ตม เพิ่นลอกคลองใหม่ครับ พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
อยากคิดภาพเลยพี่น้องเอ้ย
เอา
มันก็กัดเลยตัว แต่มันต้องรอตัวนั้นเสีย มันก็กัดเลยเต้ มันเลย
นะ เอ้ย แหม ต่อไม่ได้เลย โอ้ย เด็กน้อยแดนเซอร์ย่างขึ้นไปจังไดวะเนี่ย พี่น้องขอโทษนะครับ ย่างขึ้นไปได้จังไดวะเนี่ย
ใจเย็น ใจเย็น
จากคิดว่ามันสิเป็นมื้อมีความสุข โอ้ย บ่แม่นแล้วครับ จมน้ำแล้ว
มีป่าอีหยังมาอยู่ในป่าในโคกนี่เจอ ขี้ตมอีกพ่อใหญ่เอ้ย โอ้ นี่นะเขาว่าเล่นลี่ครับ ของแท้ ของแท้
ไป แยงตาเลย
นี่มันเป็นภาษาเก่าหรือเปล่า
บ่รู้เรื่องนำเพิ่นเด้อ ฮู้แต่ว่าเป็นตามตะปูละ
มันก็อยู่หมดกลางนั่นแหละ
น้องเอ้ย ใส่รองเท้า
เกี่ยวกับไฟหรอก มันยังตั้งกันไว้ที่ใส่ไว้บน
<laughs>
วันนี้มือข่อยเท้าได้อยู่นั่น ก็ยังจีจุดเทียนเหรอไหม โบราณ โบราณโพด
โอ้ยางค่อยๆเด้อพอเอ้ย ยองยองเอาเด้อยองยองเอา
มา
ขึ้นสั้นนี่ก็จบละ
หาประสบการณ์เลยได้เป็นผู้ประสบภัย
ฮะ สายไฟหาสปอตไลท์จากดวงด้วยมีป่ะ
พอได้อยุรถเบิด
ฮะ
เดี๋ยวได้อยุรถเบิด น้ำจี้ให้เหรอ ดำดำ ไป ไปเอาพวกไอ้ เรียกว่า บุฟเฟ่ต์มากก็ได้บักที่ตา
เออโมเฟ่เดีย
ตั้งไอ้เด็ดเอา เดี๋ยวจัดให้แถวมาเลยสายปอกสายไฟมาหน่อยมาเลย บุฟเฟ่บุฟเฟ่ บักซี่ตายไงอ่ะ
โอ้ยมันรู้จักเบิดละ
เออนั่นแหละตรงนั้นอ่ะ
เอามาหนักทอซิตี้มาคนละป๋อง
โอ้นั่นแมนอยู่ นั่ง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 ไอ้
ตั้งครับว่าได้พี่น้องเอ้ยงานเล่นเศร้าเอ้ยโมเมนต์เล่นเศร้าเล่น
อ้วนเราก็เปียงน้ำได้อยู่
บ่าย โมงบ่ายสองแต่ทุกอย่างทุกระบบมันก็ต้องแล้วก่อนเที่ยง ครับ
โอ้อันบักเงา
คันเฮาที่บ่ตั้งก็บ่ได้พอตั้งมาก็จั่งซี้แหล้วมาสองรอบ
แต่ตอนยังหาอยู่
รอบแรก5 โมงแลง รอบสอง ทุ่มหนึ่ง นึกว่าอีบ่มีลมแล้วยังมีมาอีกอยู่โอ้ย เสียดายว่ามัน ผมบ่ได้เบิ่งแอปเพราะว่า มาฮอดเราก็เร่งตั้งเนาะก็บ่ได้สนใจเรื่อง ฟ้าเรื่องฝนเลย เพราะว่ามันฮอดก็ค่ำแล้วครับมัน บ่ฮอดเวลาตั้งแล้ว แต่หม้องนี้อยู่ได้มันเป็นเนินน่ะ หม้องนี้อยู่ได้ครับ เฮ้ยอยู่ได้จั่งใดวะ แสดงว่ามื้ออื่นถูกแดดน้อยเดียวจบเลยครับเนี่ยหม้องเนี่ยอยู่ได้เลย โอเคแล้วเนี่ยเดินเฉพาะเวิ้งนี่นะครับเนี่ยเวิ้งเนี่ย โอเคแล้วเนี่ย เออ อันนั้นเป็นห้องน้ำสิวะเนี่ย หม้องกลางที่เขาตั้งคอมเป็นจังบุญตัวเนี่ย
ไปได้กันได้แล้ว
โอ้ ยถ้าวันได้ไปกลเป่งน้ำออกครับ แสดงว่ามื้ออื่นผมต้องภาวนาให้แดดแห้งที่สุดในโลกนั่นมาเนี่ย ถ้าบ่ทันเนี่ยโอ้
เอาว่าไปทาง นั่งงานได้ไหม
สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย
ตรงนั้น
จะกี่เข้าที่ออกจังได๋ละมื้ออื่น
มูพยายามดูอะไรที่
เอาซ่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 า ซ่าซ่าชัวชัว
มื่นวะ
มึงได้ล้างตีนขึ้นบ่นั่นน่ะบด
มืดแล้ว ไอ้ขี้ตมมืดแล้ว
โอ้ย
แล้วแต่นำคุณเธอ โอ้ ตาดีดอกเว้ย ตาวัยรุ่นเนาะ
เปียกพี่น้องเอ้ย
มันขึ้นบ่ได้เลยนะ
เปียกหมดแล้ว เปียกมันยอด ผู้ใดอยู่ทางบ้านเด้อ ผู้ใส่ตังค์เด้อเบิ่งแหน่เด้อ ความสุขความอยาก ค่อยได้ตังค์
ยามม่วนก็ม่วนนะ
เออ ยามม่วนก็ม่วนเด้
ม่วนก็ม่วน ใจหาย ทุกข์ก็ทุกข์ใจหาย
โอ้ โอ้ อยากไห้ใส่กล้องแน่นว่ะ โอ้ย
พ่อแล้วไม่รู้เรื่อง ไม่เข้าใจเลย
โอ้ แม่น แม่น แม่นอยู่
วัยรุ่น วัยรุ่น
โอ้ วัยรุ่น
ฝนก็ต้องเฮ็ด ลมก็ต้องเฮ็ด แดดก็ยังต้องเฮ็ดคือเก่าพี่น้อง
เจอคนเฒ่า เจอคนเฒ่า
ใครที่เลือกมาเฮ็ดอาชีพนี้
วัยรุ่นเซ็งหมด
ครับ ฝากพิจารณาไว้ ถ้าไผมีลูกมีเมียบ่น่ามาครับ ถ้าใจบ่แข็งแล้วหรือบ่หนักแน่นพอ บ่น่ามาครับ ชีวิตครอบครัวเนี่ยแตกมาบ่รู้เท่าใดแล้ว เท่าใดแล้ว มันแฮ่งเฮามาอยู่วงใหญ่จังซี่ ปีหนึ่งกลับบ้านเทื่อเดียวครับ กลับบ้านมื้อเดียว
มาไหนพ่อเอ้ย ตะเกียบมา
ปีกายกลับบ้านมื้อเดียวดี มื้อนี้ ปีนี้ยังได้แวะกลับบ้านสองมื้อ ต่อแบบมันมืดขึ้นมา หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ มันหาเกาะไว้สิ เพราะว่าบ่ให้ขึ้นครับ ผมว่ามันอันตรายเกินไปมื้อนี้ มื้ออื่นจั่งสิสานต่อ เพราะว่ากว่ารถทีมงานเฮาที่พักอยู่ข้างนอกน่ะ 2 กิโลกว่าเนี่ย กว่าที่เข้ามาได้เนี่ย ต้องยากแมคโครครับ เข้ามา เข้ามา บ่ธรรมดาแล้วครับเรื่องนี้ ผมว่า โอ้ ฝนตกตก เว้ามาสิเหงื่อแตก ไฟแบตครับ ไฟแบตจากรถเฮาสามคันครับผม รถช่างสิทธิ์ รถเต่าอ้วน รถเต้เต้ครับ ซอยเฮาได้ครับ ยามจำเป็นน่ะ เนี่ย พี่น้องเบิ่ง หม่องใดนี่มีเรื่อง โอ้ เซอร์ไพรส์ บ่แม่น เขาเอิ้นว่าหยังวะ บ่แม่นเซอร์ไพรส์ดิ เป็นเรื่องที่น่าตกตะลึง ไอ้หม่องใดนี่เสียงดังฟูขึ้นหม่องนี้ไหม ว่ามันมีเหตุการณ์หยัง เอ้า นึกว่ามันหลุมหายแล้ว อุ๊ย อุ๊ย ย่างไปมันจมหมดวะเนี่ย โอ้ย เอา ทางจอก็ยังมีเมนูแซ่บๆ ครับ อุ้ย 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 ย่างไปบ่ได้เด้นี่ ป๊าด โอ้ เมตรกว่า 2 เมตรได้นี่ ป๊าด เพียตัดสินใจผิดมื้อนี้เนาะ เอารถคันนี้มาจอดทั้งเนี่ย จบเลยสิเด้ เจ้าอะ เพียตัดสินใจเอารถมาจอดไว้ฝั่งนี้วะ จบเลย มันลงไปได้ทั้งคันหมดเลยเนี่ย มันเป็นโพรงกันเลยอ่ะ
ผมว่าที่แรกผมว่าจะไปจอดที่แรก อ่านจะมองหันมานี่
อ๋อ โอ้
รถติดที่ไหนนี่
หอยเพิ่นเอาต้นไม้ออกบ่วะเนี่ย ฮากมันอยู่นี่เด้น่ะ
ไอ้น้อง ไอ้น้องรถติดที่ไหน
บ่รู้เลย บ่รู้เรื่องเลย
เนี่ยเราติด เราจำมับเลย อยู่ผมไป ผมอยากเป็นอยู่ทางเลี้ยวเขามาอยู่นี่
เฮาหาทางออกไปพุ้นน่ะ มื้ออื่นน่ะ ออกทางไหนวะเนี่ยฮะ ยากแต่งานกับฝนเนาะ บ่ได้เบิ่งหยังเลย แสดงว่ารถบัสต้องหารถหกล้อน้อย ถอยของเข้ามาแม่นบ่เนี่ย เอารถอีตุ๊กหรือรถหยังขนเข้ามาได้นี่ โอ้ เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้ครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ